วันนี้ AEY Auto Import ได้นำรถนำเข้าหรู 2 รุ่นพิเศษมาโชว์ให้กับพี่น้องชาวโคราชและภาคอีสานเพิ่มเติมกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ Honda Stepwgn พร้อมด้วย MINI GP จิ๋วสายโหดนะคะ ให้พี่น้องชาวโคราชและภาคอีสานได้มาชมกับเราได้เลยนะคะ ที่ AEY Auto Import สาขาโคราชนั่นเองค่ะ นี่เลยสายโหดสายแรงสายจิ๋วมาแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเหลือเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะ เป็นรุ่น Limited นะคะ ที่ผลิตมาเพียงแค่ 3,000 คันทั่วโลก และคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์รถตู้ขนาดกลางค่ะ Honda Stepwgn ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 2,590,000 บาท และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราได้นำรถเด่นนะคะ ประจำงานเรากลับกรุงเทพแล้วนะคะสำหรับเจ้า Corvette Stingray C8 นะคะท่านใดสนใจสำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพหรือภาคอื่นๆ สามารถไปชมได้ที่โชว์รูมที่ AEY Auto Import สาขากรุงเทพนะคะ และคันนี้ก็เช่นกันค่ะ เดินทางกลับกรุงเทพแล้วเช่นกันนะคะสำหรับเจ้า Land Cruiser VX 300 GR Sport คันแรกและมีเพียงแค่คันเดียวในประเทศไทยเท่านั้น เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ พร้อมด้วยกับเจ้า Porsche Panamera Sport Turismo คันแรกและคันเดียวในประเทศไทยอีกเช่นกันค่ะสำหรับรุ่น 5 ประตูสีเพยอน เบาะแดง Full Option สุดๆค่ะ เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ พร้อมด้วยเจ้าไทคานสีพิเศษนะคะ สีเป็นสีออกชมพูม่วงดำนั่นเองค่ะ เดินทางกลับกรุงเทพเช่นกันค่ะสำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพและภาคอื่นๆนะคะ ที่จะเดินทางมาชมรถที่กรุงเทพสามารถเข้าไปชมกับเราได้ที่ AEY Auto Import สาขา กรุงเทพนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่สไลด์กลับแล้วนะคะสำหรับสาขาที่กรุงเทพนะคะ จะอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมีนบุรีนั่นเองค่ะ เบอร์โทร 086-668-1999 หรือ 02-587-4666 หรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ @AEY Auto นั่นเองค่ะสำหรับสาขาที่โคราชนะคะ AEY Auto Import สาขาโคราชที่ตั้งจะอยู่เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราช ถนนมิตรภาพติดกับขนส่งสำนักงานขนส่ง และโลตัสจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะกลับกรุงเทพแล้วนะคะสำหรับเจ้าปีศาจปลากระเบน ไทยค่ะ รถพลังงานไฟฟ้า 100% Panamera Turismo 5 ประตู พร้อมด้วยขวัญใจเจ้า Land Cruiser VX 300 คันเดียวและคันแรกในไทย ไปค่ะกลับกรุงเทพแล้วนะคะสำหรับพี่น้องชาวโคราชนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจกันนะคะ มาชมรถหรูที่ AEY Auto สาขาโคราชกันได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะก็สาขาโคราชอัปเดตนะคะ ก็จะมีรถ MINI GP คันเดียว เหลือเพียงแค่คันเดียว เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย จิ๋วสายโหด 306 แรงม้า และเป็นรุ่น Limited ที่ผลิตมาจำนวนจำกัดนั่นเองค่ะ นอกจากไทคานแล้ว นอกจากมินิแล้ว เรายังมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ให้ท่านจับจองและชมกันนะคะ ที่สาขาโคราชนะคะ จะมีรถจอดโชว์อยู่ตลอดก็นั่นก็คือเอาผาดหลากหลายรุ่นทั้ง X Hybrid นะคะ หรือ SC Package และ Honda Stepwgn ค่ะ มาเติมกันให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ รถอเนกประสงค์ขนาดกลางนั่นเอง และก็จะมี Mustang นะคะ 2.3 Eco Boost นะคะ ที่จะมีโชว์ให้ท่าน พร้อมด้วย Cayenne E Hybrid Harrier มาให้ท่านชมจับจองกันถึงที่นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเข้ากรุงเทพด้วย